ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาดูตอกราฟกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าเลยนะ เรามาดูตอกราฟของเรากัน อ้าว สลับกล้องไม่ได้ครับผม นี่ ตอกราฟของเรา นั่นก็คือ ตอแก้วมังกรนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผลสุกแล้ว ว้าว สีแดงด้วย ก่อนอื่นเลย เราแวะชิมกันก่อนเลยนะครับ แดงมากทุกคน หวานสุดๆ แล้ว ไปต่อดีกว่า ยังมีอีกนะ นี่คือตอแก้วมังกร สามารถใช้กราฟได้เหมือนกันนะทุกคน ถ้าอะไรหายไปไม่ต้องสงสัยนะ เราอยู่ในป่า นี่ก็คืออีกตอหนึ่ง ตอใบเสมา สามารถกราฟได้เหมือนกันนะครับ ดูกันต่อเลย นี่ ตอสามเหลี่ยมของเรา โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก เราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ นี่ทุกคน ตอของเรา แบบนี้เรียกใหญ่ไหมครับ แต่เราชอบมากเลยนะ พันธุ์เขาดีจริงๆ นี่คือแปลงตอของเราอันรกๆ นะครับ มีเท่านี้แหละตอของเรา มีอีกนิดนึง นี่ไง ตอสามเหลี่ยมของเรา เรามาดูตอลูกผสมของเราบ้าง มีอยู่จิ๋วหนึ่ง นี่อีกสองหน่อ ของตอลูกผสม และตอสุดท้ายของเรา ตอเปอร์เลเกีย เราปลูกยังไม่ถึงเดือนเลย แตกไวมาก ตัดแตกตัดทิ้งไปเยอะมากแล้ว และนั่นก็คือตอทั้งหมดที่เราให้ทุกคนดูนะครับ ของเรามีเท่านั้นแหละ อาจจะไปแล้วนะ แต่ก่อนไป เราขออีกลูกนึงแล้วกัน หวานอร่อย สีแดงจ๋าเลย บ๊ายบาย